ครับ สำหรับเผ็ดเรียบร้อยแล้วเขาก็
มันแมนนี่ยังนี่ คือตัวใหญ่เลย
ตอนนี้ก็ มา
ใส่
สู่การกินครับ
โอ้ยมัน
เขาสามารถหมดเลยเนี่ยเขา
เช
ปลา
บอก
ฟการันตี
ไหลเลย
เขาสามารถหมดเลยเนี่ย
อืม
เขาสามารถจากสา
มันถือเลย
ออม
มือนี่เลย
เบิ้งครับ กินกันง่ายๆแบบนี้ครับ มีอย่างมาสู้กันกินพี่กับน้อง มันมีความสุขหลายเลยครับ มันโดนกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน
เอาด้วยมันตุ้มเย็นหอมเลย
อาจารย์มาที่เหรอลูก
คุยโทรศัพท์อยู่
ไหมเลยเหรอ
ทานเราได้
นี่ครับกินแบบบ้านๆง่ายๆ
เนาะผมลำบากใจ
ต้องไปพิถีพิถันอย่างมากมาย
เราของมาค่ะแม่เอามาให้กินข้าวค่ะแม่
คือยังกับพิษหมด
อย่าไปหาซีเรียส <laughs> โดนๆเนี่ยมากินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตา แซ่บ
นี่เนี่ยป่ะ
ปลาแดก
ความสุขแบบ
ปลาแดก ปลาแดกตัวพอดีคำ
อันนี้หน้าผมนะครับ
คือกัน
คนละเวทงานอยู่กรุงเทพน้ำกันครับ อันนั้นก็ น้องไส้บุกอ้วน <laughs> นอนโกนมือขึ้นไหม <laughs> ดักหนู <laughs> อันนี้เสี้ยนย่อยนี่
โอ้ยแม่นเนี่ยบางๆเลยนะผมนอนกอดแกงเลยถ้านอนกอดแกง
นี่เสี้ยนย่อย
นี่มึงนอนอ่ะ
เอ้า
เสี้ยนย่อยแห่งทุ่งกุลา
ไอ้ว่า
เป็นอย่างขึ้นลมลูก
ไอ้ว่าจะนอนเมื่อคืนนี่ได้หนูบ่ต่ำกว่า
ไปไปกิน
20 ตัว
บ่นอนอยู่พุ่นไอ้ดูเอาศาสตร์ไปไอ้บ่า
ก็มึงนอนไม่ไปสารลงมัน
เอา
อืม
นอน
เอาศาสตร์ลงไปไอ้บ่า
บ่นอน
เบิ่ง
บ่นอนไงเรากัดที่เราไม่ยังไง
เอายับไป
ที่ว่าอยู่หมู่บ้าน
โอ้ยนอนแล้วมันสบายดังไฟกันนั่น
นี่แหละ ต้มเป็ดปลาไหล
ใส่ปลาอันข้าวผัด
นั่นเนี่ย
ไม่ไหมเหรอ
มาตับเสียอันนี้เสียลูก
ในกลุ่มจานละสองตัว
มาเยี่กินข้าวเลยเด้อ
เอาเข้ามาไปลูก
ไม่รู้จะไก่ต้มเป็ดใช่ปะ
ข้าวห่อน
อิ่มแล้ววะเนี่ย เฮ้ย ถือ
เฮ้ยอยู่นี่
มาแล้ว
เป็นปลาทอด
กินตัวนี้นี่
เวลาท่าอีกแล้ว
ไปยืมไปเถอะ
โอเคค่ะ ไปค่ะ
นี่
เอากับเจ้าให้
แพนกล้องค่ะปุ๊บ
ต้องบอกปลาเลยแบบนี้
มาครับ
มาค่ะ
ใส่ลูกสาวซื้อของไงไปได้เนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าจะดูเราเขาแน่ๆหน่อยสุดยอดเลย
มากินข้าวน้ำกัน
เดี๋ยวเอาข้าวเหนียว
แล้วมีเราเขาก็ไปซื้อ
เอาข้าวเหนียวไม่ได้
เบาๆทำไมล่ะ
วันนี้งดแอลกอฮอล์ก็ไปกินจามา
พระเจ้าเลย
เบาทำไมไม่ได้
เบิ่ง
โอ้ยปวด
เอาจีบอกไปน้ำ
ร้านจืดๆที่หนังบอกก่อน
วันนี้มากินต้มเอียนนะคะ
เออลาบแต่
เอาข้าวเหนียวมาสิคะ
เอาข้าวเหนียวมาสิคะ
กินเอียนกันค่ะ
สีชมพู
ต้มเอียนกับอ่อมเอียนนะคะ
เอาเจ้าไป
อร่อยมากเลยค่ะ
นับไปหันไหนเจ้าของมาอะไรนี่นั่งใกล้อย่างเงี้ย
ข้าวผัดนะคะ
พวกกินข้าวเหนียวไหม
มาค่ะมา
ยับปากลูกสาวไร่สด
กินข้าวน้ำยายเพชรเด้ อ
นะคะ
จำปลาแดกเพชร
โอ้สารพัด
เอาไหมแม่
อันนั้นคือต้มเอียนนะคะ
ทั้งผัดเห็ด
ต้มเอียน
นี่ออมออมนี่
อ่อมนะคะ
ไอ้ยุ่งไม่เบิ่งจานนั่นอันนั้นหรอ
อัน
ปลานะคะ
นี้
ปลาดุกแดดเดียวปลาช่อนแดดเดียวมาแล้วจ้ะ
ไปเบิ่งตาที่ไอ้ ไอ้ย่อยไม่ใช่ลงมาตาออก เด็กอยู่เดียวผมมาว่าเอาอยู่ดิ
จากหน้าที่อะไรยี่
ค่ะ
จากหน้าที่เหรอ
สองค่ะ
เอาจาก ที่หาที่
โอเคค่ะ
คนกำลังกินจ้ะ
ตอนนี้ไปหนึ่งน้องหนึ่ง จะมีสายตาตีฝนเหรอ
มายับไป
มาอ้วน
รอยฝน
มามา
เอาละเอาแล้ว
ไปฝน
เฮ้ยเขาแม่ไหนมา
ตายอยู่ โอ้ยตายเอาก็มาเปลี่ยน
เนี่ยตื่นมาเลยนะ
อ้วนยับไปหาความดี
โอเค
ไหมเดี๋ยวเรา
ไปข้างหลัง
น้ำหมด
มาค่ะ
ไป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 
น้องสาวนะคะ
มันตบเย็นนะใกล้ๆ
ทาคอขาว
ลูกตายอยากกินต้มเอียน
นี่โรงเรียน
นี่นะคะ
ต้มเป็ดปลาไหล
ตัวใหญ่ค่ะคือว่าขึ้นหัวผมนะบอกหัว
แซ่บ
เอาทำไม
เอาซ่อนออกมาในเน็ต
เอาไปไหมเอา
กินอะไรคะ
ซ่อนนั่นแม่ซ่อนนั่น สองอัน ยับไป
ไปกินอยู่แต่ก็บ่มีความสุข
อย่ามา
คืออยู่บ้านเฮาหรอก
เขาก็ไปกินเอียนแล้วเขากินปลา
นี่ลี มันสิมีแนวกินดีบ่ได้ก็บ่แซ่บคือแนวกินกินเสร็จมันคือแนวกินบ้านเฮา
เขาเจ้าเต็มนี่ พี่หยีมาแม่พี่หยี
อยากกินน้ำกันหลายๆคนแซ่บ
ไม่ค่ะหนูไม่ถือกับเอียน
พี่หยีทำอะไรให้พ่ออยู่อีกแล้ว
ถ่ายคลิปค่ะ
แต่อยากมันตุ่มมันโหมันสิล่ะลูกหลานบ่อยากไปทะเลาะเบาะแว้ง
ไม่อะไรสดข้าวพ่ออยู่
หนูถ่ายคลิปค่ะ หนูไม่ถือกับเอียน
ข้าวผัดคะน้าบ้านเรา คะน้าบ้านเรา ไม่ได้ตัดแล้ว
มากินค่ะไม่กิน เอาสองอันนี่ไม่กินบอกเรานั่น ฮะ
แซ่บๆน้ำกัน
แซ่บๆน้ำกันเลยค่ะพี่น้อง
อย่าอิจฉาเด้อซุ่มอยู่กรุงเทพอะเฝ้าลงมา
ตอนผักชีลาวสุดยอด ว่าขึ้นมาว่าขึ้นมา
เฝ้าลงมาซุ่มอยู่กรุงเทพอะ
แล้วสารขึ้นหน่อยแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพระเจ้ามาค่ะแม่พระเจ้าค่ะ
ข้างทางเขาเจ๊หน่อยข้างทางเขา เออ
เดี๋ยวเอิ้นพระเจ้ามา
พ่อจ๋ามานะคะ มากินต้มเอียนค่ะ นั่นค่ะ เอียนตัวใหญ่ๆนะคะ
ภาษาไทยต้มเอียนนะคะ
มันคือต้มเอียนค่ะ
จากนั้นที่ไหนอี
สี่ค่ะ
มาเหรอลูก
ว่า